นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมกรมการจังหวัดครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 ค่ะ พร้อมถ่ายทอดสัญญาณไปยัง 20 อำเภอ เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานราชการ มอบหมายนโยบาย ข้อสั่งการของรัฐบาล กระทรวงและจังหวัด ติดตามการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน มาตรการลดผลกระทบและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาค่าครองชีพ ซึ่งในที่ประชุมค่ะได้รายงานสถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยแพทย์หญิงฤทัยวรรณวินิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุดรธานี ซึ่งอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโควิด-19 ที่มีอาการรุนแรง หรือสีแดงค่ะ ที่ใช้ท่อช่วยหายใจ มีอัตราการเสียชีวิตมากกว่าผู้ป่วยสีแดงที่ใช้เครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ส่วนใหญ่นะคะเป็นผู้สูงอายุที่มีโรคร่วม และยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน วันนี้ค่ะทางโรงพยาบาลอุดรธานีตรวจพบหมอพยาบาลที่ติดเชื้อโควิด-19 ทุกวัน หมอพยาบาลที่ติดเชื้อทุกคนนะคะ ยังคงต้องมาทำงานไม่มีการทำงานที่บ้านหรือ work from home เนื่องจากขาดแคลนบุคลากรการแพทย์ โดยหมอพยาบาลที่ติดเชื้อจะต้องทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยโควิด-19 ในโรงพยาบาลค่ะ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้มอบหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย ให้นายอำเภอผู้บริหารสถานศึกษา และห้องสมุดประชาชนนำไปให้ผู้สนใจได้ศึกษาหาความรู้ พร้อมกับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ แก่หมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง มอบรางวัลเชิดชูเกียรติศูนย์อปพรดีเด่น และอปพรดีเด่นประจำปี 2565 แก่องค์กรและบุคคลค่ะ